สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูรถเมล์ไฟฟ้าไทยสมายบัสนะครับเตรียมให้บริการรถเมล์ไฟฟ้า 10 เส้นทางใช้รถเมล์ไฟฟ้ากว่า 500 คันนะครับพร้อมเปิดให้บริการตุลาคมนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานกรรมการและผู้ก่อตั้งบริษัทไทยสมายบัสจำกัดหรือ TSB เปิดเผยว่าบริษัทได้เปิดตัวรถบัสโดยสารพลังงานไฟฟ้าพร้อมแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสมัยใหม่ภายใต้สโลแกนเดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยลงทุนในระยะแรกกว่า 2,000 ล้านบาทเพื่อพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะและจัดซื้อรถบัสโดยสารไฟฟ้าพลังงานบริสุทธิ์ 100% ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม 500 คันของบริษัท Next Point จำกัดมหาชนเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐานและประสบการณ์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าจึงมั่นใจที่จะนำมาให้บริการประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่มีการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะมากถึง 2.7 ล้านคนนางสาวกุลพรพัฒน์กล่าวต่อว่าบริษัทได้ติดตั้งแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของประชาชนโดยเฉพาะสังคมไร้เงินสดเพราะสามารถชำระค่าโดยสารบนรถด้วยบัตรเครดิตและบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์ของไทยสมายบัสหรือสแกน QR Code จ่ายค่าโดยสารได้ช่วยลดการสัมผัสที่สำคัญภายในรถโดยสารทุกคันยังติดตั้งอุปกรณ์ฆ่าเชื้อโรคในอากาศและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเคร่งครัดรวมไปถึงยังมีแอปพลิเคชัน TSB Go สามารถติดตามรถโดยสารด้วยระบบ GPS ติดตามพิกัดรถบอกจำนวนผู้โดยสารบนรถและจำนวนที่ว่างช่วยให้ผู้โดยสารวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพและในอนาคตยังเตรียมพร้อมเชื่อมการเดินทางรถรางเรืออย่างครบวงจรนะครับโดยบริษัทจะนำรถบัสโดยสารไฟฟ้ามาทดแทนรถบัสโดยสารที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันซึ่งเป็นเส้นทางรถร่วมองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเบื้องต้นจะดำเนินการ 10 เส้นทางคาดว่าจะเริ่มให้บริการประชาชนได้ในเดือนตุลาคมนี้และอนาคตจะทยอยเปลี่ยนรถที่ให้บริการอยู่เพิ่มอีก 500 คันโดยค่าโดยสารอย่างอัตราเดิมตามเกณฑ์ที่กรมขนส่งทางบกกำหนดคือรถเมล์ใหม่ประเภทปรับอากาศราคา 15 บาท 20 บาท 25 บาทตามระยะทางนะครับด้านนายคณิตศรีวัชรประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Next Point จำกัดมหาชนหรือว่า Next กล่าวว่ารถบัสโดยสารไฟฟ้าได้มาตรฐานและมีคุณภาพไร้มลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขนาด 35 ที่นั่งประกอบในไทย 100% จากโรงงานผลิตและประกอบยานยนต์ไฟฟ้า ภายใต้บริษัท Absolute Assembly จำกัดหรือว่า AAB ที่ Next ร่วมทุนกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA ระยะแรก Next ได้ส่งมอบรถให้กับบริษัทไทยสมายบัส 120 คัน จากนั้นจะส่งมอบจนครบ 500 คันนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับ 10 เส้นทางของสมายบัสได้แก่ 1. สายปอ 6 ท่าเรือพระประแดงถึงบางลำพู 2. ปอ 7 โรงเรียนศึกษานารีวิทยาถึงหัวลำโพง 3. ปอ 35 เคหะธนบุรีถึงบางลำพู 4. สาย 39 รังสิตถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 5. ปอ 56 วงกลมสะพานกรุงธนถึงบางลำพู 6 สาย 80 ก หมู่บ้านวปอ 11 ถึงสวนหลวงพระราม 8 7 สาย 120 สมุทรสาครถึงแยกบ้านแขก 8 สาย 132 พระโขนงถึงการเคหะบางพลี 9 สาย 133 สายเคหะบางพลีถึงสถานีรถไฟฟ้าเอกมัย และ 10 ปอ 207 มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบางนา ถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหง นี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่พลิกโฉมการเดินทางด้วยรถเมล์ไฟฟ้าพลังงานสะอาด พลังงานบริสุทธิ์ ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 นอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆเส้นทางที่จะมีการนำรถเมล์ไฟฟ้ามาให้บริการเช่นกันนะครับ ทั้งส่วนของเอกชนและของขสมก.เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารความคืบหน้า เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบข่าวสารการพัฒนาข่าวด้านดีๆของประเทศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ